สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมาลองดูรีวิว อ่า วันนี้นะเราก็จะมาแนะนำเตารีดไอน้ำพกพานะครับผม เขามีชื่อว่า Deerma Handheld Steam Iron นะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่น เอช เอส หนึ่งร้อย นะครับ อันนี้คือชื่อของเขานะครับ นี่คือปุ่มการใช้งานนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นตัวพ่นไอน้ำออกมานะครับผม นี่เวลาจับก็จับอย่างนี้นะครับทุกคน รูปร่างหน้าตาก็จะแบบแปลกๆนิดนึงนะครับทุกคน แต่ว่าเนี่ยด้วยความที่มันแบบเป็นมุมฉากมุมฉากหมดเลยนะครับ อ่าสามารถตั้งตั้งแบบนี้ก็ได้นะครับผมอ่าช่วยในการจับได้ง่ายขึ้นแล้วก็รับน้ำหนักได้ดีขึ้นนะครับอ่าตัวนี้นะครับ เวลาเราใส่น้ำลงไปนะครับ เราก็จะใส่ที่ตรงนี้นะครับ ในการที่นี่มีตัวนี้เปิดขึ้นมาปึ๊บแล้วก็หมุนนะครับ แล้วก็เติมน้ำเข้าไปที่ช่องตรงนี้เลยนะครับอ่าเขาก็จะมีบอกมิลลิลิตรนะครับ
Yes.
ตรงนี้จะมี ห้าสิบ หนึ่งร้อย และ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะครับ สามารถใส่น้ำน้ำผสมกับน้ำยาเข้าไปได้เลยนะครับอ่าแล้วเขาก็จะพ่นไอน้ำออกมาทางนี้ โดยการที่เรากดปุ่มนี้เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ กดไปใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็นปลั๊กแบบจีนนะครับอ่าหัวปลั๊กเนี่ยเป็นแบบจีนนะครับ ส่วนคู่มือการใช้งานตัวนี้นะครับ เป็นคู่มือภาษาจีนทั้งหมดเลยนะครับ อาจจะอ่านคู่มือแล้วใช้งานยากนิดนึงนะครับ แต่สมัยนี้นะครับ Google แปลภาษามีอยู่ ไม่ต้องกังวลนะครับ เรื่องนี้จิ๊บจ้อยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันเลยดีกว่านะครับ
ตัวนี้นะครับไอน้ำอิ่มตัวที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา เพื่อให้ทุกเส้นใยในเสื้อผ้ามีความนุ่ม หลังจากทำความร้อนนะครับ ไอน้ำจะออกมาภายใน ห้า วินาที รีดแล้วสวมใส่ได้ทันทีนะคะ ไม่ต้องรอนาน ตรงด้ามจับนะครับ เป็นด้ามจับแบบใหม่นะครับ ลักษณะสามเหลี่ยมมุมฉาก ตั้งตรง ช่วยประหยัดแรง ลดแรงกดบนมือ ถือง่ายสบายมือนะครับ ส่วนแท้งน้ำนะครับ มีความจุขนาด สองร้อย มิลลิลิตรนะครับ มีสเกลวัดปริมาณน้ำตามลำดับ พ่นน้ำครั้งหนึ่งจะอยู่ได้ประมาณ สิบห้า นาทีนั่นเอง อ่า การใช้งานไม่ยากนะครับ สำหรับใครที่ต้องการใช้น้ำยาก็สามารถใส่น้ำยาผสมเข้าไปกับน้ำเปล่าได้เลยนะครับ ผมขอสรุปการใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับใช้งานง่ายมากๆ ราคาไม่แรง และที่สำคัญนะครับ เรียบในระดับหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ได้เรียบเท่ากับเตารีด แต่ช่วยประหยัดเวลาและก็เรียบในระดับหนึ่งเลยนะคะ ก็คือสำหรับใครที่เร่งรีบ หรือต้องการที่จะพกพาไปด้านนอกนะครับ ตัวนี้ก็ สามารถใช้งานได้เลยนะ แต่ตัวเนี้ยไม่สามารถใช้งานแบบไร้สายได้นะคะทุกคน ยังไงก็ต้องใช้สายไฟนะครับ ความปลอดภัยในการใช้งานของตัวนี้นะครับ หากไม่มีน้ำในแทงน้ำนะครับ ให้ปิดสวิตช์และถอดปลั๊กไฟทันทีนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นการป้องกันสองเท่า ป้องกันฟิวส์คู่ ป้องกันเมื่ออุณหภูมิสูงกว่าช่องที่ปลอดภัย เวลาร้อนเกินไปนะครับ เขาจะตัดไฟให้ทันที เมื่อทำอุณหภูมิเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศานะครับผม การใช้งานก็มีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านใต้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย